ลลิน ทำอะไรอยู่คะ ทำไมไม่ไปหาพี่ที่ห้องอะ
คืนนี้ ลลินว่า จะนอนที่นี่อะค่ะ
ทำไมอะหรือเพราะว่าประจำเดือนที่ยังไม่หมด
ไม่ใช่ค่ะแต่
แต่อะไร หึ
มันลืนนี้แล้วใช่ไหมคะที่ ต้องต้อนรับแขกของที่คุณพ่อคุณ หามา
อืม
คุณกิรณา อยากจะลองคุยกับผู้ชายคนนั้นดูไหมคะ
ทำไมอยู่ๆถามอะไรแบบนี้อ่ะ
เปล่าค่ะ คือจริงๆแล้วลินไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ที่คุณจะเลือกทิ้งทุกอย่างแล้วไปหา
แล้วไปกับเธอใช่ปะ ทำไมอ่ะการที่เราตัดสินใจเลือกเธอนี้มันทำให้เธอลำบากหรือว่า เธอไม่สะดวกใจตรงไหนหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ คุณกิรณาไม่เคยทำให้ลลินรู้สึกลำบากใจหรืออะไรเลยแต่แบบการที่คุณต้องทิ้งทุกอย่างไป ทั้งครอบครัวของคุณวังของคุณและความทรงจำของคุณอีก อะไรหลายๆอย่าง
ทำไมถึงถามแบบนี้ล่ะ
ไม่เท้าก็พอค่ะเพราะว่ามันสั่น
เรารู้ดี ว่าความทรงจำที่เรามีกับที่นี่มันมีมากแค่ไหน
มันแคบ
แต่เราก็เลือกแล้ว ต่อให้เราอยู่ที่นี่ เราได้สมบัติที่เราต้องการ แต่เราก็ไม่มีความสุขอะลลิน แล้วเราจะมีมันไปทำไม
หัวหน้ายังทำงานเองเลย
แล้วคุณแม่ของคุณล่ะคะ คุณแม่ของคุณไม่เห็นด้วยไม่ใช่เหรอ
ลลิน แม่ก็ต้องเข้าใจเราสิ เราคุยกับแม่เรียบร้อยหมดแล้ว แต่ถ้าแม่ยังไม่เข้าใจ เราก็ไม่จำเป็นต้องเข้าใจแม่เหมือนกัน
ค่ะ
แต่ดูเหมือนลลินอะ ไม่ค่อยโอเคกับการที่เราตัดสินใจแบบนี้เลยนะ
ไม่ใช่ลลินต้องการให้คุณมีอิสระ แต่ก็แค่คิดว่าต้องมีทางเลือกอื่น
อิสระอ๋อ ทางเลือกอื่นของเรา ก็คือต้องไปแต่งงานกับคนอื่นไง
ไม่ใช่ลลินไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น ว่า
ดูเหมือนว่าเธออะอยากให้เราตัดสินใจใหม่นะ ได้ละลิน เดี๋ยวมาลืนเนี้ย เราจะออกไปต้อนรับครอบครัวผู้ชายคนนั้นอย่างดีเลย เผื่อว่า เราอาจจะตกหลุมรักผู้ชายคนนั้นก็ได้นะ
ลลินไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น
แล้วทางเลือกของเราก็จะมีดีขึ้น
ไม่ใช่ลลิน
พอใจกับเธอด้วยใช่ปะ
เอาไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นค่ะ
พอเหอะ
ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นคุณกิรณา คุณกิรณาไปไหนอะ เราไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น เดินไปเลย